จันสมานมันแกล้งพี่ชเอมอีกแล้วเหรอ
จริงเหรอ
นี่ไงมันถ่าย story พี่ชเอมมาแล้วพี่ชเอมก็เอาอะไรปะเครื่องคิดเลขตีมัน
ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอ แล้วอันนี้พี่ปะก็ไม่ชอบเหรอพี่ปามไหน จริงปะเนี่ย พี่ปามกลัวหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่
ปะ
ในปะปีเอาไปดูอีกเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่ จะไปกินข้าว
ไหนอะปะปีอยากดูอีกอะพี่ปามอะ
ใคร พี่ป้าอยู่ในห้องประชุมแล้ว สนุกมากได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้
จริงเหรอแค่นี้ก็กลัวเลยเหรอ
เออไม่เอาเอางูมาเล่นกับยังไม่กลัวเลย
ดึง
ตกใจด้วย
สติ
สติมีสติมาปัญญาเกิดสติระเบิด
อืม ที
อย่าจับนม
ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอที่ไม่รักไม่รักเธอได้ไง
เอางูไปคืนเพื่อนหน่อยดิ
แม่โอเล่แม่โอเล่บอกว่าคิดถึงจัง
ไหน
นี่ไงโอจ้าเนี่ย
แม่โอเล่อยากไปกินเล้งกับแม่โอเล่ครับ
แม่โอเล่หนีไปหัวหิน
เอาเหรอไปกับพี่
อืม ที่กวาง
อ๋อพี่กวาง
ทิเต
ทิศแปลว่าอะไรช่วยหาหน่อยได้ไหมครับทิศดอเด็กใช่ไหมไม่ใช่ต่อเต่า
โอ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ทิศเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกันใช่ไหม
อเดอเดเราไม่รู้จักอ้าฮัลโหลวัดอีสัตว์
อ้า
ดูนมไหมดูนมไหม
เฮ้ยพี่เจนไปไหน
เอาสิหรอก มันไหนวะ อุ้ยมีใครพูดถึงกูบ้าง ไม่มีเลยอ่ะ
คิ้วหนาจัง
มึงหมายถึงมึง
อย่ามา
เขาหมายถึงหมายถึงเต้พี่เต้พี่กวางบอก
อย่ายุ่งมากนะพี่กวางครับ
เอาพี่หน่อย
มากินข้าวกัน
เอ้ยนะไม่นะก็คุณไปกินก่อนแต่ว่า
คุณไม่กินเหรอ
อืมกันพี่เตกันอิ่มแล้วเมื่อกี้
อ๋อน้องน้องแข่งมาใช่ไหม พี่เจนนี่หยาบคาย ผมไม่มีคิ้วเลยตอนเนี้ยดูดิ คิ้วบางบาง หน้ากลม เตตะวังอันยองสวัสดีครับพระพระเตอะไรล่ะบวชออกมาแล้วไม่ใช่สึกออกมาแล้ว
ยาวกี่เซน
อะไรนะ
ทิศผมยาวกี่เซน
ปลายผมสิบห้าเซน ยังไม่งอกเลย ตอนนี้ประมาณ ห้ามิล
ตัวใครเหรอ
รวม
ตัวมึงอ่ะ
ไปได้ไปแล้ว